ทีนี้ดูนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการบรรเลงเครื่องดนตรีสากล ในเทอมนี้นะครับเราจะได้ ทดลองปฏิบัติเครื่องดนตรีสากลนะครับในส่วน ถ้าเรา onsite ได้ก็ มาใช้เครื่องดนตรีที่โรงเรียนได้นะครับแต่ต้องดูก่อน สถานการณ์นะครับว่าจะได้ใช้เครื่องดนตรีไหมนะครับ ทีนี้ ดูนะครับ การบรรเลงเครื่องดนตรีสากลนะครับ ในหน่วยนี้นะครับครูจะให้นักเรียน ปฏิบัติ เครื่องดนตรีสากลที่มีชื่อว่าคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดนะ ให้ฝึกตรงนี้นะครับ อันนี้เทอมนี้ไม่ได้เลือกแล้วนะอันนี้เราครูขอเจาะจงลงไปเลยว่าจะเรียนอะไรนะครับ ทีนี้ ลักษณะของคีย์บอร์ดนะครับมันก็จะเป็นลิ่ม เนาะเป็นลิ่มนิ้ว กดนะครับลักษณะของคีย์บอร์ดเขาจะเป็นลิ่มนิ้วกดนะ ทีนี้พอเป็นลิ่มนิ้วกดแล้ววิธีการเล่นก็คือ วิธีการฝึกก็คือการกดนิ้วลงไปที่ ลิ่มนิ้วนั้นๆนะครับ ทีนี้ ครูจะให้ดูภาพง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูง่ายๆนะครับ เป็นอันนี้ ให้ดูแบบคร่าวๆง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้คือ ตัวโน้ตที่อยู่ บนลิ่มคีย์บอร์ด นะครับ อันนี้คือ1ช่วงเสียงก็คือหรือ1 octave นะครับ1 octave คำว่า octave ก็คือช่วงเสียงระหว่างเสียงที่1ไปจนถึงเสียงที่8นะครับเรียกว่า1 octave หรือ1ช่วงเสียงนะครับ ทีนี้บนคีย์บอร์ดก็จะมีตัวโน้ตประจำอยู่อันนี้ครูโตทำเป็นภาษาอังกฤษให้ นะครับคิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจตรงนี้เนาะเข้าใจนะครับว่าตัวโน้ตที่เขียนไว้เนี่ย มันชื่อว่าอะไรนะครับ ในเรื่องของบรรทัด5เส้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้เราทำความเข้าใจที่เป็นตัวอักษรก่อนนะครับมันจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายนะส่วนบรรทัด5เส้นเมื่อเราเข้าใจ ที่เป็นตัวอักษรแล้วเนี่ยบรรทัด5เส้นก็จะ ง่ายสำหรับเรานะครับ ดูตัวอักษรก่อนนะครับตัว C ก็หมายถึงโด D เร E มี F ฟา G ซอน A ลา T B แล้วก็ตัวสุดท้ายของเสียงที่8นะครับเสียงที่8ก็คือC ก็คือโดนะครับอันนี้เป็นโดสมมุติถ้าเราจะแยกระดับเสียงก็จะเป็นโดต่ำถึงโดสูงอย่างนี้เองนะครับ นี่คือ ตำแหน่งกดใน1ช่วงเสียงนะครับใน1ช่วงเสียงแต่ถ้า เราได้เรียนนะครับก็จะมีการกดทั้ง2มือนะครับอันนี้ครูโตทำให้ดูก่อนว่าอันนี้รูปแบบของริมนิ้วของคีย์บอร์ดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูไว้นะครับ แล้วก็จำให้ได้นะครับเพราะว่าภาพลักษณ์ตรงเนี้ยเราจะนำมาใช้กับคีย์บอร์ด กับเครื่องคีย์บอร์ดนะครับ ทีนี้ โอเคนะรูปนี้ ต่อไปนะครับทีนี้ ในลักษณะของคีย์บอร์ดเรามาทำความเข้าใจเครื่องดนตรีที่เป็นริมนิ้วก่อนนะครับเครื่องดนตรีที่เป็นริมนิ้วแต่เดิมนั้นนะครับก็จะมี แอคคอร์เดียน นะครับแล้วก็มี เปียโนนะครับ เมโลติก้า นะครับ หรืออันที่เป็นอันเล็กแล้วใช้ลมเป่าแล้วกด ลมเป่าพร้อมกับกดก็เรียกว่าเมโลเดียน นั้นก็เป็นริมนิ้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลักษณะของเครื่องดนตรีที่เป็นริมนิ้วมีเยอะหลายรูปแบบนะครับออร์แกนอย่างเงี้ยนะครับก็มีนะครับก็ใช้ได้นะ ทีนี้มาดูก่อนว่ากลไกของการกำเนิดเกิดเสียงของ เครื่องดนตรีริมนิ้วพวกนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ เอาเปียโนก่อน เปียโนนะครับ เวลามันเกิดเสียงเนี่ยเวลาเรากดริมนิ้วลงไปถ้าเป็นเปียโนแกรนนะครับเป็นแกรนเปียโนธรรมดาที่ไม่ใช่เปียโนไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เปียโนแกรนปกติเนี่ยนะครับเวลาเรากดนะครับด้านในของเครื่องดนตรีเขาจะมีสาย มันจะเป็นสายเป็นเขาจะทำเป็นสายไว้ ลักษณะของสายก็คล้ายๆกับเครื่องดนตรี ที่มีชื่อว่าขิม นะครับ เขาจะมีสะพานสายแล้วก็มีการขึงสายไว้ ทีนี้เวลาเรากดริมนิ้วเนี่ยมันจะมีค้อนอยู่อันหนึ่ง ลักษณะเหมือนกับค้อนเลย นะครับเป็นโลหะ พอเรากดริมนิ้วปุ๊บค้อนเนี้ยก็จะเคาะลงที่สาย ค้อนนี้จะเคาะลงที่สายปึ้งแล้วก็จะเกิดเสียงนั่นเองอันนี้คือกลไกของแกรนด์เปียโนนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็น อย่างเมโลเดียนเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าต้องเป่าลมแล้วก็กดใช้ลมไปทำให้เกิดเสียง นะครับ ออร์แกนแอคคอร์เดียนเหมือนกันแอคคอร์เดียนก็ใช้วิธีการสูบลมด้านข้าง นะเพื่อที่จะทำให้เกิดเสียง นะครับ ออร์แกนก็มีลักษณะคล้ายๆกับเปียโนนะครับ ทีนี้ ลักษณะของเปียโน เขาก็ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบอีกชนิดหนึ่ง แต่จะเป็นเครื่องดนตรีกระทบสายนะครับไม่ใช่กระทบเหมือนกลอง นะครับ คนละอย่างนะครับแต่เป็นกระทบเหมือนกันแต่ไม่ได้กระทบเหมือนกลองอันนี้จะกระทบกับสาย นะครับจะว่าเป็นเครื่องสายสักทีเดียวก็ไม่ได้จะว่าเป็นเครื่องตีก็ไม่ได้อีกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันทั้งสองแบบเลยนะครับ ทีนี้ ชื่อจริงๆของเปียโน เราเรียกว่าเปียโน นะครับ เปียโนน่าจะเป็นคำแปลง น่าจะเป็นคำแปลงเพราะชื่อจริงของเครื่องดนตรีชนิดนี้มีชื่อว่า Pianoforte Pianoforte หรือ Pianoforte อันนี้คือชื่อจริง เปียโนก็อาจจะเป็นชื่อเล่น ชื่อแปลงที่เขาเรียกมาอาจจะอยากจะเรียกให้มันดูง่ายขึ้นน่าจดจำได้ง่ายขึ้น คนก็จะจำชื่อเปียโนได้ง่ายกว่าจำชื่อ Pianoforte นะครับ ทีนี้ เปียโนพัฒนามาจากที่ไหน เปียโนเป็นการพัฒนาเครื่องดนตรีมาจาก เครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าฮาร์ปซิคอร์ด ฮาร์ปซิคอร์ดมีลักษณะยังไง ถ้าใครชอบดูภาพยนตร์ ฝรั่ง ที่เกี่ยวข้องกับพวกเทพเจ้ากรีกโรมันอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี เครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง ที่เป็นเครื่องดนตรีเทพนะอันนี้เป็นในภาพยนตร์นะ เรียก ตั้งชื่อว่าฮาร์ปซิคอร์ด เป็นเครื่องดนตรีเทพทวยเทพของ ชาวกรีกโรมันเนี่ยเขาจะนิยมเล่นกัน ในหนังนะในภาพยนตร์นะ อันนี้แต่จริงๆฮาร์ปซิคอร์ดก็ถูกสร้างขึ้นที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี ก็อยู่ในอาณาจักรกรีกโรมัน นะครับในอดีต อิตาลีก็น่าจะเป็นอาณาจักรโรมัน อาณาจักรกรีกพวกนี้นะครับ ทีนี้สร้างขึ้นครั้งแรกเครื่องดนตรีชนิดนี้นะถูกสร้างขึ้นครั้งแรกอยู่ที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี เมื่อปีคริสตศักราช 1709 นะ เขาสร้างอันนี้มนุษย์สร้างนะไม่ใช่เทพเจ้าของกรีกโรมันนะครับคนละเรื่องนะ ไม่ใช่นะครับแต่เขา มันเป็นเครื่องดนตรีที่มีความสวยงามด้วย หนึ่งแล้วก็มีความคนที่นั่งเล่นก็มีความสง่างามเขาก็เลยนำไปประกอบภาพยนตร์ ที่เกี่ยวข้องกับ อะไรอะเทพเจ้าต่างๆของอาณาจักรโรมันตรงนี้นะครับเทพเจ้าของชาวกรีกนะ ทีนี้ เปียโน ก็ ถูกพัฒนามาจากฮาร์ปซิคอร์ดใช่ไหมครับทีนี้ พัฒนามาจากไงก็คืออย่างที่ครูโตบอกฮาร์ปซิคอร์ดก็เป็นสาย เปียโนพัฒนามาโดยใช้ค้อนไปเคาะที่สายและเกิดเสียง นะครับ ทีนี้ข้อดีของการฝึกเปียโน เกี่ยวข้องกับดนตรีนะครับการฝึกเปียโนเนี่ยใครที่ พื้นฐานดนตรีสากลมาแล้วก็ฝึกเริ่มจากเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าเปียโนนะครับ จะทำให้ คนคนนั้นเนี่ยสามารถเล่นเครื่องดนตรีสากลอย่างอื่นได้โดยง่ายเพราะว่า ระบบโน้ต คีย์เสียง รูปแบบของตัวโน้ตรูปแบบของเพลงต่างๆมันจะอยู่ใน เปียโนทั้งหมดเลยไอ้ที่เหลือเนี่ยก็คือแยกออกจากเปียโนหมดเอาเปียโนเป็นแกนกลาง เป็นแกนกลางของบทเพลงแล้วก็ที่เหลือก็แยกออกมา เป็นลูกของเปียโนพูดง่ายๆเกี่ยวกับโน้ตเพลงต่างๆนะ คนที่เล่นเปียโนส่วนมากจะเก่งในเรื่องของทฤษฎีดนตรีสากลด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเก่งเครื่องดนตรีหลายๆชนิดก็เริ่มจากเปียโนก่อน แล้วค่อย ขยายไปเครื่องดนตรีอื่นแล้วก็จะง่าย นะครับ ครับ หน้าตอนนี้ไปถึงหน้า88 89แล้ว7เปิดไปเลยเปิดไปหน้า88 89โอเค เปิดไปหน้า88 89นะครับ7ทีนี้ดู หน้า88 89ทุกคนเปิดไปพร้อม7ทำไมเปียโนถึง บอกว่าคนที่เรียนเปียโนแล้วจะทำให้เรียนเครื่องดนตรีอย่างอื่นได้ง่ายขึ้น เพราะเปียโนต้องใช้นิ้วมือของคนเราของมนุษย์เราเนี่ยครบทั้ง10นิ้วเลย นะ อย่างเครื่องดนตรีชนิดอื่นครับ ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีนะครับ โอเคใครถามอะไรมาอีก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครูโตครับวันนี้ต้องทำการบ้านไหมคะเดี๋ยวการบ้านใจเย็น นะการบ้านใจเย็นเดี๋ยว เราคุยกันจบก่อนค่อยว่ากันเรื่องการบ้านนะครับ ฟังต่อนะครับมีคำถาม ไม่มีแล้วนะ ต่อแล้วนะ โอเค เปียโนนะครับต้องใช้เครื่องนิ้วมือของคนเราเนี่ยครบทั้ง10นิ้วเลย มามือซ้าย5มือขวา5นะครับ อย่างเครื่องดนตรีชนิดอื่น อาจจะใช้นิ้วแค่ไม่กี่นิ้วเช่นอย่างกีตาร์ ก็ใช้นิ้วมือ โดยทั่วไปก็ใช้นิ้วทางด้านซ้ายก็แค่ใช้ได้แค่4นิ้ว นิ้วโป้งไม่ได้ใช้ นิ้วโป้งเอาไว้จับเฉยๆมือข้างขวาก็เอามาจับปิกแล้วก็ดีดแล้วก็ใช้เป็น ตัวดีดแค่นี้นะครับแต่เปียโนใช้ครบเลย10นิ้ว มีตัวโน้ตประจำอยู่ที่นิ้วครบ ทั้ง10ตัวเลยนะครับ นะ ทีนี้ เทคนิคการบรรเลงเครื่องดนตรีในเปียโนก็มีเทคนิคที่มากมาย สามารถนำไปปรับใช้เครื่องดนตรีอื่นได้หมดเลยนะครับอันนี้คือข้อดีนะถ้าเราเรียนเปียโนนะครับ ทีนี้ ความแตกต่างอย่างหนึ่งของเปียโนกับเครื่องดนตรีชนิดอื่นนะครับเปียโนจะมี ลิ่มนิ้วให้กดเกี่ยวกับเสียงพิเศษเรียกว่าครึ่งเสียง มีนิ้วให้กด มีลิ่มให้กดนิ้วในลักษณะของเสียงพิเศษก็คือครึ่งเสียง เปียโนจะมีลิ่มสีขาวกับลิ่มสีดำอันนี้คือโดยทั่วไปสากลทั่วไปปกติทั่วใช้ตัวนี้ อาจจะมีเปียโนเผือกก็คือเปียโนขาวทั้งหลังเลย ลิ่มที่เป็นครึ่งเสียงก็เป็นสีขาวเหมือนกันแต่ตัวนั้นก็มันเป็นความเชี่ยวชาญของบุคคลนะครับแต่โดยปกติสากลทั่วโลกเขาใช้ก็คือลิ่มสีขาวเป็นลิ่มอันใหญ่กับลิ่มสีดำเป็นลิ่มเล็กเหมือนในภาพหน้า88ดูนะครับ เหมือนในภาพหน้า88ดูให้ดีๆนะ ทีนี้ วิธีปฏิบัติ เปียโนนะครับก็จะมีการนั่ง จะเริ่มจากท่านั่งก่อนนั่งหลังตรงนั่งบนเก้าอี้หลังตรง อาจจะก้มหน้าเล็กน้อยได้ นะครับ ลักษณะท่าทางการนั่งก็ นั่งแบบสบายๆไม่ต้องเกร็งตัวไม่ต้องเกร็งลำตัวตาก็มองไปที่แผ่นโน้ตที่จะเล่น อันนี้หมายถึงคนที่เชี่ยวชาญแล้วหมายความว่าเขาไม่ต้องมองที่แป้นคีย์บอร์ด ไม่ต้องมองที่แป้นเปียโน ที่ริมนิ้วเปียโนเขาไม่ต้องมองตรงนี้เขาสามารถกดไปได้เลยถ้ามองที่ตัวโน้ตที่กระดาษโน้ตก็จะวางข้างหน้าแล้วก็มองแล้วก็กดได้เลย โดยที่ไม่ต้องมองตัวเครื่องดนตรี อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญนะครับ แต่ปกติเราก็มองได้มองทั้งสลับไปสลับมากับตัวโน้ตได้นะครับ ลักษณะการวางมือดูในภาพหน้า 88 ลักษณะของการวางมือ ถ้าบอกน้องๆอนุบาลก็จะบอกว่า เป็นลักษณะการวางมือแบบมือเสือทำเป็นมือเสือ ลักษณะการมือก็จะ งุ้มๆโค้งๆแบบนี้ เวลาวางมือก็ไม่ต้องเกร็งก็วางปกติเหมือนเราเอามือไปวางไว้ที่โต๊ะปกติง่ายๆ นะครับ ยื่นข้อมือเหยียด เหยียด ก็คือเป็นปกตินะ เป็นปกตินะครับไม่ต้องเกร็งเอาง่ายๆไม่ต้องเกร็ง เนาะ งั้นก็แขนระหว่างแขนไหล่กับศอกก็ทำมุม เป็นมุมฉาก แต่ไม่ใช่เอามาชิดลำตัวกด ก็ปล่อยตามสบาย แล้วก็ กดปล่อยตามสบายแค่นี้นะครับ นะง่ายๆไม่ต้องเกร็งอะไรทั้งนั้นนะ ลักษณะนิ้วมือก็งุ้มลงเหยียดนิ้วออกให้ตรงแล้วก็งุ้มลงปึ๊บ เหมือนกรงเล็บคล้ายๆทำกรงเล็บนะ ทีนี้การฝึกก็เริ่มจาก โน้ตตัวโดก่อนเอาง่ายๆ คีย์ C major นี่แหละบันไดเสียง C major สเกล C major นะครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโดมีเฉพาะสีขาว กดเฉพาะริมสีขาวอย่างเดียว ดูในภาพ ที่หนังสือดูในภาพที่หนังสือ ดูนะครับ middle C C กลาง C กลางก็ ดูในภาพที่เราลองนับริมสิริมสีขาวมีทั้งหมดกี่ริมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25อันนี้ริมขาวมี25ริมก็ประมาณความยาวก็ประมาณคีย์บอร์ด1ตัวนะครับ ประมาณคีย์บอร์ด1ตัวถ้าเป็นเปียโนแกรนหลังใหญ่ก็ ยาวกว่านี้ ก็จะยาวกว่านี้ แต่ปกติเขาก็ใช้แค่นี้นะครับ ส่วนมากก็พอดีกับคีย์บอร์ดนั่นแหละตัวคีย์บอร์ดนั่นแหละนะครับ ดู middle C C ตรงกลาง สีม่วง เอานิ้วมือไปวางสมมุติถ้าเราเอานิ้วมือไปวางก็จะมีตัวเลขกำกับด้วย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ก็คือ ตัวเลขประจำนิ้วเลข1นิ้วโป้งเลข2นิ้วชี้เลข3นิ้วกลางเลข4นิ้วนาง เลขนิ้วก้อยเลข5นะครับ ดูสีม่วงก่อนนะมือขวา R H นิ้วมือขวา นะ ดู แล้วทำไมโน้ตที่เหลือล่ะ A B C ที่เหลืออีก3ตัวทำยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน A B C ที่เหลือนะครับเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่5ตัวก่อน โดเรมีฟาซอน1 2 3 4 5โอเค แค่นี้นะครับ ทีนี้มาดูข้างซ้าย ข้างซ้ายเขาจะเริ่มจาก โดเหมือนกันแต่โดจะเป็น5นิ้วก้อยไงเป็น5 5 4 3 2 1สีเขียวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ5 4 3 2 1วันนี้เราจะถึงแค่นี้ เราจะถึงแค่ การวางมือและรูปแบบของตรงนี้นะครับ เราจะถึงแค่นี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่9โอเค วันนี้เราจะถึงแค่นี้ ถึงลิ่มนิ้วที่จะต้องกด1 2 3 4 5โดเรมีฟาซอน นะครับมือขวากับมือซ้ายแยกกัน เป็นช่วงเห็นไหมครับมือขวากับมือซ้ายแยกกันเป็นช่วงนะครับ ช่วงสีเขียวกับช่วงสีม่วงนักเรียนดูในภาพนะครับ มองเห็นเนาะทุกคนมองเห็นนะครับ นี้ ทีนี้ดูนะครับ ลิ่มนิ้ว เรามาคุยกันเรื่องลิ่มนิ้วทีนี้ คำว่าลิ่มนิ้ว ที่เราจะต้องกด ลงไปเนี่ยลิ่มนิ้วสีขาวลิ่มนิ้วสีดำเนี่ยนะ ลิ่มนิ้ว ถ้าแปลเป็น ถ้าภาษาฝรั่งเขาก็เรียกคีย์บอร์ดนั่นแหละแต่เรามาแปลเป็นภาษาไทยเรียกว่าลิ่มนิ้ว ก็คือ ชุดของก้านเสียง ก้านเสียงก็คือไอตัวที่เราจะกดนี่แหละนะหรือคีย์ที่อยู่ติดกันสามารถกดได้ด้วยนิ้ว นะครับลิ่มนิ้วก็จะปกติก็จะมีชุดละ12ชุดละ12นะครับ ชุดละ12นับจากตรงไหนล่ะลูก นับจากตรงไหนครับชุดละ12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะ รวมสีดำในช่วง C ถึง C ก็จะมีสีดำ5ใช่ไหมครับ นะ ประมาณ12ก้านเสียงขึ้นไปนะครับ เล่มนิ้วอันยาวก็จะมีอยู่7อัน ลิ่มนิ้วอันยาวมี7อันจริงหรือไม่ โดนะครับดูที่โดนะครับ สีม่วงก็ได้นะดูทางสีม่วงก็ได้โดเลข1นะครับ1 2 3 4 5 6 7ถึงตัว B ก็คือ T นะครับแต่นี้มานับ1 2 3 4 5 6 7 7บวกอีกข้างบน5เป็นเท่าไหร่ครับ7บวกข้างบน5ก็เป็น12นั่นเองสีดำด้านบนจะมีอยู่5อัน สีขาวจะมีอยู่7อันนี้คือชุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือ1ชุดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจของตัวของคีย์บอร์ดก่อนนะครับต้องทำความเข้าใจตัวนี้ก่อน นะแล้วเราค่อยฝึกกด ทีนี้เวลาเราฝึกเราจะฝึกยังไง เราจะฝึกยังไงเวลาฝึกก็ วางนิ้วตามรูปเลย แล้วจะหาคีย์บอร์ดจากที่ไหน จะหาคีย์บอร์ดจากที่ไหนฟัง เราจะสร้างคีย์บอร์ด กระดาษ เราจะมีคีย์บอร์ดกระดาษ ทำเองได้ ทำเองได้เลย save รูปจากอินเทอร์เน็ตมาจาก Google มาพิมพ์เข้าไปเลย คีย์บอร์ด ไม่ใช่คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นะ พิมพ์ว่าลิ่มกดคีย์บอร์ด มันก็จะปึ๊บขึ้นมาค้นรูป แล้วก็ save รูปนั้นออกมาเอามาพิมพ์ใส่กระดาษ2แผ่นต่อกัน A4 กระดาษ A4 2แผ่น ปริ้นแนวขวาง ปริ้นแนวนอนแล้วก็เอาวางเอามาติดกาวต่อกัน ก็จะได้ แผ่นเปียโนพอดีแล้วเราก็เอาไปแปะใส่กับกระดาษแข็ง กระดาษแข็งก็ใช้พวกกระดาษลังก็ได้ หรือกระดาษปฏิทินปฏิทินที่อยู่ที่บ้านเราอะปฏิทินที่ไม่ได้ใช้แล้วอะที่เป็นกระดาษแข็งอะ นั่นแหละเราไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะ แค่ไปปริ้นแค่ไปปริ้นรูปมา อืม แต่ข้อเสียมันจะไม่มีเสียงแต่เราสามารถรู้ตำแหน่งของตัวโน้ตได้ หรือถ้าใครไม่ทำแบบที่คุณโตบอกก็ได้ โหลดแอปก็ได้เออ มันมีแอปให้โหลด นะ กดและโหลดแอป โหลดแอปใน Play Store หรือใช้ในแอปของ Google ก็ได้ Google ก็มีแอปเครื่องดนตรีนะครับ แต่วันนี้เรามาทำความเข้าใจตัวลิ่มคีย์บอร์ดนี้ให้ได้ก่อน ทำความเข้าใจลิ่มคีย์บอร์ดตัวนี้ก่อนนะว่ามันมีตัวอะไรบ้าง อืม ครับ เดี๋ยวครูตัวจะส่งรูปลงไปให้ในไลน์กลุ่มโอเคไหม เดี๋ยวส่งรูปให้ในไลน์กลุ่ม แล้วก็ save เอาเอง เนาะ แล้วก็ไปทำใส่กระดาษใส่ Word ใส่Microsoft Word ก็ได้แล้วก็ปริ้นออกมาสักสองแผ่นแล้วก็มาต่อกัน ทำเป็นแนวยาวตัวคีย์บอร์ด อืม ไม่มีเครื่องปริ้นอีก อยู่ใกล้ร้านถ่ายเอกสารไหม อยู่ใกล้ร้านถ่ายเอกสารไหม ไม่มีร้านปริ้นอีก เอาอย่างนี้เอางี้เดี๋ยว ทำไงดีวะ มารับเพจรับอะไรกันหรือยัง แม่รับตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ มารับไปแล้วทำไงเนี่ยทีนี้ เดี๋ยวส่งรูปให้แล้วกันไปปริ้นเอาเองเดี๋ยวทำให้เป็นไฟล์ให้เลยเดี๋ยวส่งให้ เนาะ แล้วก็ save ไฟล์ไปโหลดไฟล์ไปแล้วก็ไปปริ้นเอาเนาะเดี๋ยวกูทำให้ดีๆดีกว่าเนาะ จะได้ง่ายๆแต่สิ่งที่พวกเราต้องเตรียมไว้ก็คือกระดาษแข็งกับกาว เอาไว้ติดเข้าใจไหมครับ กระดาษแข็งไม่ต้องไปซื้อ กระดาษแข็งไม่ต้องไปซื้อนะ หาที่บ้านนั่นแหละกระดาษลังก็ได้ลังที่เราไม่ใช้แล้วอ่ะหรือกระดาษกล่องพัสดุเนี่ยเอามากางออก ลังนมก็ได้ ไม่เป็นไรก็เอางี้กล่องพัสดุเนี่ยพวกเรามันเอฟของกันเยอะอยู่เนี่ยกล่องพัสดุเอามาดึงออกตัดแล้วก็ทำเป็นแผ่นยาวๆออกมาแล้วค่อยเอากระดาษแผ่นนี้ไปติด แค่นั้นเอง ไม่ยากเลย ไม่ต้องไปซื้อนะครับ กาวก็มีอยู่แล้วอยู่ที่บ้านน่าจะมีแล้วกาวลาเท็กซ์หรือกาวอะไรก็ได้ นะแต่อย่าใช้กาวร้อนนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวกระดาษมันจะขาด มันเป็นกระดาษเป็นแค่กระดาษ A4 ธรรมดานะครับ หรือถ้าใครอยากลงทุนฟัง นะครับเก็บไว้ครับผมเก็บไว้ทำ หรือใครจะลงทุนสูง อยากทำดีๆเลยให้มันสวยๆซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมาเลยสีขาวกับสีดำ ตัดเป็นริมแปะ ใครอยากจะทำแบบนั้นก็ได้ไม่ห้าม แต่ครูโตจะ ทำเป็นเอกสารส่งให้ในไลน์กลุ่มเดี๋ยวทำเป็นโน้ตส่งในไลน์กลุ่มให้ ไปโหลดเอาเอง ถ้ามีตังค์ซื้อฟิวเจอร์บอร์ดก็ซื้อสีขาวกับสีดำมันจะตัดทำ ไม่รู้ครูโตไม่รู้ราคา ถ้าจะซื้อแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเธอต้องซื้อสีดำกับสีขาว นะครับ เนี่ยถ้าจะไปหาอยู่ก็ทำไปร้านเครื่องปริ้นไม่ได้มันจะราคาถูกกว่าฟิวเจอร์บอร์ด ใช่ไหมปริ้นกระดาษมา2แผ่น แผ่นละ5 บาทก็10 บาท หรือไม่แผ่นละ2 บาทก็4 บาท5 บาท ก็มาติดใส่กระดาษลังหรือกระดาษของพัสดุ ไม่ได้ใช้ในวันไหนเดี๋ยวคุณโตทำแล้วก็ส่งให้ไงเข้าใจความหมายไหมเนี่ย เดี๋ยวถามก่อนเข้าใจความหมายที่คุณโตเล่ามาทั้งหมดไหม ให้เริ่มต้นใหม่ไหมหรือยังไง อ้าวฟังครูโตจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลย ครูโตจะทำรูปคีย์บอร์ด ริมคีย์บอร์ดให้ และจะส่งลงไปในไลน์กลุ่มเป็นไฟล์ PDF แล้วให้นักเรียนเนี่ย เอาไปปริ้น แล้วมาติดใส่กระดาษแข็งทำเป็นคีย์บอร์ดกระดาษ โอเคไหมครับ เข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยัง เงียบ โอเคนะเข้าใจนะ เดี๋ยวคุณโตจะส่งให้วันนี้ เดี๋ยวจะไปทำให้ตอนนี้คุณโตไม่มีคอม เออ ไปทำให้เดี๋ยวเวลานี่แหละหลังจากสอนพวกเราเสร็จนี่แหละ โอเคนะครับ เข้าใจนะ งั้นวันนี้พอแค่นี้เราอย่าลืมฟังไปทำความเข้าใจรูปคีย์บอร์ดหน้า 88 ด้วย เข้าใจไหมครับ ว่ามันมีตัวโน้ตตำแหน่งของตัวโน้ตอยู่ตรงไหนสีขาวเป็นยังไง หน้า 88 ไปทำความเข้าใจด้วย โอเคนะครับ งั้นวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ